ชาวลัคนาราศีเมษ 1-30 เมษาเป็นยังไงกันบ้างมาฟังกันนะครับ สวัสดีครับ อาจารย์จะพูดถึงชาวลัคนาราศีเมษในช่วงเมษาหน้าร้อนนี้นะครับ อย่าใจร้อนตามอากาศนะครับ ชาวลัคนาราศีเมษนั้น เนื่องจากตัวเองก็เป็นอยู่ในเรือนไฟอยู่แล้วนะครับ ฉะนั้นจะต้องระมัดระวังในเรื่องสุขภาพด้วยนะครับ ในเบื้องต้นระวังในเรื่องของฮีทสโตรกด้วยนะครับ สิ่งที่อาจารย์จะบอกกับชาวลัคนาราศีเมษนั้นคือความทุกข์ใจในช่วงนี้มันหนักมาก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงินนะครับ ต้องบอกว่าโดยเฉพาะ 1 เมษาถึงวันที่ 30 เมษายนนี้นะครับ หนักมากในเฉพาะเรื่องความรัก ความรักที่มีอุปสรรคไม่ว่าจะเป็นการอยู่ห่างไกลกัน ไม่ว่าการที่เรายังไม่ค่อยได้มีโอกาสได้ปรับความเข้าใจกัน ส่งผลตรงนี้ด้วยนะครับ จะเป็นอย่างนี้จนถึงวันที่ 1 ถึง 15 เมษายน ความคลี่คลายในเรื่องตรงนี้จะเบาบางลง แต่ยังไม่พอนะครับ ยังมีเรื่องเกี่ยวกับลูกน้องบริวาร ลูกน้องบริวารบางท่านที่เป็นชาวลัคนาเมษอาจจะมีปัญหาในเรื่องเกี่ยวกับลูกน้องเปลี่ยนงาน ลูกน้องละทิ้งงาน หรือลูกน้องหรือบริวารเจ็บป่วยเข้าโรงพยาบาลได้ทั้งหมดนะครับ รวมถึงสัญญาต่างๆที่เคยคุยไว้ว่าจะจบ กับไม่จบเรื่องไม่เป็นเรื่องเรื่องเซอร์ไพรส์ในทางที่เสียหายกลับทำให้คุณมีความรู้สึกวิตกกังวลใจ นี่คือสิ่งที่ชาวลัคนาเมษเจอในช่วงนี้นะครับ ความกังวลใจ ความทุกข์ใจ แต่จะเป็นหนักแค่ 1-15 เมษายน ฉะนั้นช่วงนี้ถือว่าเป็นเดือนแห่งการ ท่องเที่ยว เดือนแห่งการปล่อยไหลไปก่อนจะดีกว่านะครับ แต่หลังจาก 15-30 เมษายน สิ่งเหล่านี้จะเริ่มคลี่คลายขึ้นนะครับ โดยเฉพาะเรื่องบุตรหรือบริวาร ฉะนั้น ใครที่เป็นชาวลัคนาราศีเมษในช่วงนี้อย่างที่อาจารย์บอกนะครับ มันจะค่อยๆคลี่คลายขึ้นโดยเฉพาะในเรื่องเกี่ยวกับการเงิน การเงินของชาวลัคนาราศีเมษในช่วงนี้ 1 ปีที่ผ่านมาใช้เงินเก่าเก็บ ใช้เงินมรดก ใช้เงินที่เก็บไว้กะจะไว้ใช้ในยามฉุกเฉินออกมาใช้เยอะขึ้นนะครับ เพราะว่าสิ่งที่อาจารย์บอกนั้น ดาวดวงใหญ่ที่เข้ามากระทบของชาวลัคนาเมษนั้นส่งผล คุณอาจจะต้องหมดเงินไปกับการรักษาสุขภาพก็เป็นไปได้ คุณอาจจะหมดเงินไปกับการช่วยเหลือบุตรบริวารก็เป็นได้ ฉะนั้นเนี่ยการเงินของชาวลัคนาเมษช่วงนี้ยังไม่ดี นะฮะ ยังไม่ดีเอามากๆเลยโดยเฉพาะเดือน 1 เมษายนถึง 30 เมษายน ก็ขอให้หลังจาก 1 พฤษภาไปแล้วนะครับ การเงินของชาวลัคนาเมษจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือ หรืออาจจะเป็นจากตัวคุณเองนะครับ พลิกสถานการณ์ทำให้การเงินดีได้จากภูมิปัญญาของคุณก็เป็นไปได้เหมือนกัน 1-30 เมษายนนะครับ ส่วนในเรื่องเกี่ยวกับคู่ครองคนใกล้ชิด อย่างที่อาจารย์บอกนะครับว่าใครที่ยังไม่มีคู่ที่เป็นชาวลัคนาราศีเมษช่วงนี้ห่างได้ให้ห่างนะครับเพราะว่าดวงดาวที่ส่งผลเนี่ยคุณกลับกลายเป็นความกังวลใจว่ามันจะสำเร็จไหม มันจะติดขัดไหมในทางกลับกันถ้าเป็นคู่ครองชาวต่างชาตินะครับอาจจะส่งผลดีกับชาวลัคนาราศีเมษ ใครที่มีคู่ครองอยู่แล้วนะครับในช่วงนี้สิ่งที่อาจารย์จะต้องเตือนคือ 1 ในเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพของคู่ครองหรือคนใกล้ชิด หรือสุขภาพของบุตรบริวาร นะครับมันมีเหตุที่อาจจะต้องถึงเกณฑ์ถึงโรงพยาบาลมีเหตุที่จะต้องลูกน้องพากันหยุดงานประท้วงไม่ทำงานเป็นไปได้ทั้งหมดเลยนะครับ นี่คือในส่วนของชาวลัคนาเมษในเรื่องความรักก็อย่างที่อาจารย์บอกไปนะครับว่าถ้าอยู่ห่างกันช่วงนี้ 1-30 เมษา หนักจะเป็นเบานะครับส่วนในเรื่องการงานของชาวลัคนาราศีเมษต้องบอกนะครับว่างานที่จะมาจะเป็นงานซ่อมงานแก้ไข หรืองานทำของเสียให้เป็นของดียังพอได้งานงานอาจจะเข้ามางานเล็กๆนะครับแต่ถ้าคุณไม่ปล่อยผ่านนะครับงานอาจจะเข้ามาแล้วสั่งงานแก้ปัญหาแต่ถ้าคุณไม่ปล่อยผ่านคุณจะได้งานนั้นนะครับต้องบอกว่างานช่วงนี้นี่ มันไม่ได้ดีสำหรับชาวลัคนาราศีเมษเลยนะครับถึงดาวผู้ใหญ่จะเข้ามาช่วยราศีเมษเป็นระยะเวลา1ปีแต่ดาวที่อยู่ในตำแหน่งราชาโชคเป็นดาวของตัวคุณเองแล้วนั่นน่ะเพิ่งจะหายเดินมนประมาณ 1-2 อาทิตย์ก็ยังช่วยไม่ทันก็จะย้ายองศาแล้วจะย้ายราศีซะแล้วนะครับฉะนั้นในเรื่องงานก็อาจจะต้องมีความรอบคอบมีความระมัดระวังเอางานของเสียมาเป็นของดีหรืองานซ่อมสร้างหรืองานแก้ปัญหาไปก่อนนะครับส่วนในเรื่องของความสำเร็จชาวลัคนาราศีเมษจะมีโอกาสนะครับมีโอกาสจับอะไรแบบฟุกๆมีโชคมีลาภได้แต่ต้องลุ้นตลอดเวลาต้องเสี่ยงตลอดเวลาต้องตัดสินใจแบบรวดเร็วนะครับฉะนั้นเนี่ยมีทั้งดีมีทั้งเสียในเรื่องของความสำเร็จคุณอาจจะได้ตัดสินใจได้งานก้อนใหญ่มาในช่วง 1-30 เมษาแต่การตัดสินใจครั้งนี้คุณจะต้องรอบคอบและระมัดระวังมากเพราะมันมีความเสี่ยงมันมีเหตุที่จะต้องในเรื่องของเวลาในเรื่องของระยะทางนะครับอาจจะมีในเรื่องการส่งงานไม่ทันก็เป็นไปได้อาจจะทำให้คุณจะต้องลุ้นระทึกในเรื่องของความสำเร็จนะครับฉะนั้นเนี่ยในดีมีเสียในเสียไม่ดีชาวลัคนาเมษไม่ใช่ว่าเสียทุกเรื่องนะครับผู้ใหญ่ที่หายมนแล้วจะกลับมาสนับสนุนคุณเหมือนเดิมแต่มันเป็นแค่ช่วง1พฤษภาเท่านั้นหลังจากนั้นผู้ใหญ่จะเริ่มย้ายไปอยู่ในช่องการเงินของคุณแล้วก็อาจจะส่งผลดีในเรื่องการช่วยเหลือด้านการเงินได้เหมือนกันนะครับเรามาดูกันนะครับว่าชาวลัคนาเมษ 1-30 จะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ 1-2 เมษาชาวลัคนาเมษอาจจะต้องไป รดน้ำดำหัวผู้ใหญ่หรือขอพรผู้ใหญ่หรือเข้าพบผู้ใหญ่นะครับคนที่จะช่วยเหลือคุณให้คุณมีความเจริญตรงนี้นะครับคุณต้องเข้าไปพบท่านหรือผู้ใหญ่เรียกพบนะครับ 2-4 เมษาชาวลัคนาเมษจะต้องมีความวุ่นวายยุ่งเกี่ยวข้องกับในเรื่องงานอาจจะเจองานแก้ปัญหางานที่ไม่ได้คาดคิดไว้ว่าจะมีจะกลับเข้ามาอาจจะเป็นงานดีแต่ในลักษณะของการแก้ปัญหาถ้าคุณทำได้คุณมีความสำเร็จในเรื่องงานนะครับอาจจะเป็นงานเสียหายหรืองานแก้ปัญหาที่ค้างคาไว้ตั้งแต่ช่วงเดือนที่แล้วกลับมาให้คุณได้ทำก็ได้เหมือนกันนะครับในวันที่2ถึงวันที่4วันที่5ถึงวันที่6เมษาชาวลัคนาเมษอาจจะต้องมีความลุ้นระทึกในเรื่องเกี่ยวกับความสำเร็จไม่ว่าจะเป็นในเรื่องระยะทางเรื่องเวลาอาจจะต้องมีการซ่อมแซมยานพาหนะนะครับที่จะส่งผลในเรื่องกิจการงานได้ทั้งหมดหรืออาจจะได้มีโชคช่วยแบบไม่ตั้งใจนะครับส่งผลให้คุณมีการก้าวหน้าและมีความสำเร็จได้เหมือนกันในวันที่5ถึงวันที่6นะครับวันที่7ถึง8เมษายนชาวลัคนาเมษอาจจะต้องแก้ปัญหางานในแดนไกลหรืออาจจะต้องวุ่นวายอยู่กับความรับผิดชอบหรือช่วยเหลือคนอาจจะได้ข่าวความสูญเสียในแดนไกลนะครับ7ถึง8เมษายนนะครับให้ระมัดระวังในเรื่องเกี่ยวกับลูกน้องหรือบุตรบริวารอาจจะนำปัญหาความเสียหายมาให้ในวันที่7ที่8เมษายนนะครับ9ถึง11เมษายนชาวลัคนาเมษอาจจะต้องอยู่บ้านดูแลตัวเองดูแลซ่อมแซมนะครับในเรื่องเกี่ยวกับบ้านของตัวเองหรือลักษณะของผู้ใหญ่จะเข้ามาพบเข้ามาหาในทางกลับกันคุณอาจจะได้เข้าไปพบผู้ใหญ่ที่คอยสนับสนุนคุณนะครับในวันที่9ถึงวันที่11วันที่11ถึงวันที่13ชาวลัคนาเมษจะต้องใช้เงินมากเป็นพิเศษนะครับอาจจะต้องมีลักษณะของการเดินทางหรืออาจจะต้องลักษณะไปเยี่ยมเยียนในเรื่องของผู้สูงวัยหรือผู้แก่เฒ่านะครับหรืออาจจะได้เจอเพื่อนเก่าในวันที่11ถึง13เมษายนนะครับวันที่13ถึง15เมษายนชาวลัคนาราศีเมษอาจจะอยู่กับกลุ่มพี่น้องกลุ่มญาติกลุ่มคนเพื่อนนะครับต้องบอกเลยว่าอาจจะเป็นเพื่อนเก่าหรือพี่น้องเก่าไม่ได้เจอกันมามีปฏิสัมพันธ์ในเรื่องการเจรจาพูดคุยตกลงกันได้นะครับวันที่15ถึงวันที่17เมษายนชาวลัคนาเมษจะต้องมีเหตุในเรื่องเกี่ยวกับการเดินทางนะครับอาจจะดูแลในเรื่องของเดินทางพาคุณแม่เดินทางอาจจะดูแลในเรื่องของที่อยู่อาศัยซ่อมแซมตกแต่งทำความสะอาดจัดระเบียบที่อยู่อาศัยหรืออาจจะต้องพาครอบครัวไปในเรื่องการท่องเที่ยวได้ทั้งหมดนะครับวันที่18ถึงวันที่20เมษายนชาวลัคนาเมษอาจจะต้องดูแลลูกน้องบริวารให้ดีอาจจะมีปัญหาในเรื่องเกี่ยวกับงานเก่างานอะไรอาจจะมีปัญหาลูกน้องไม่สามารถทำให้ตามกำหนดฉะนั้นชาวลัคนาเมษอาจจะต้องเคลียร์งานก่อนสงกรานต์ไว้นะครับแล้วสั่งงานกำชับให้เรียบร้อย18ถึง20คุณอาจจะต้องปวดหัวปวดเศียรเว้นเกล้ากับบุตรหรือบริวารลูกน้องนะครับวันที่20ถึงวันที่ 2 ชาวลัคนาเมษอาจจะต้องมีการเดินทางไปเจรจาถึงงานเก่าๆอาจจะได้งานจากแดนไกลนะครับจะเป็นงานที่ทำสัญญาเก่าค้างไว้จะกลับมาทำให้คุณมีความสำเร็จได้นะครับวันที่23ถึงวันที่25ชาวลัคนาเมษจะต้องมีเหตุที่จะไปกับคู่ครอง ในเรื่องเกี่ยวกับการพาไปท่องเที่ยวในเรื่องเกี่ยวกับการวางแผนร่วมกันหมายถึงหุ้นส่วนก็ได้นะครับการวางแผนแก้ปัญหาร่วมกันในเรื่องของกิจการก็ได้การวางแผนแก้ปัญหาเรื่องการร่วมกันในการช่วยเหลือคนก็ได้นะครับวันที่23ถึง25 เมษายนวันที่25ถึง27 เมษายนชาวลัคนาเมษจะต้องระมัดระวังตรวจสอบในเรื่องของรถลายยานพาหนะให้ดีอาจจะนำรถไปซ่อมไปทำความสะอาดหรือไปเข้าศูนย์นะครับจะมีเหตุในวันที่25ถึง27ฉะนั้นการเดินทางไกลอาจจะต้องเพิ่มความระมัดระวังนะครับโดยเฉพาะในเรื่องเกี่ยวกับล้อเกี่ยวกับลมเกี่ยวกับยางนะครับวันที่28ถึง30ชาวลัคนาเมษอาจจะต้องมีการเข้าขอพบผู้ใหญ่อีกครั้งหนึ่งเพื่อจะขอความสำเร็จหรือของานในการสนับสนุนงานครั้งต่อไปทั้งหมดทั้งมวลคือชาวลัคนาเมษในวันที่1ถึง30 เมษายนขอให้ชาวลัคนาเมษทุกท่านโชคดีครับสวัสดีครับ